ดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะหล่อๆเช่นเคยเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็ก CE 28 นะคะ หล่อๆตามรูปนะคะ ดอกยางดีค่ะ เป็นเชฟตาหวานนะคะ รถยนต์ปี 2010 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีไร้ข้าง โบ 3000 ปั๊มใส่ในวีโก้นะคะ หัวฉีด 538 กล่องพ่วง ช่วงล่างดีค่ะ โชควินเนอร์ 9 ระดับ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ทรงหล่อพร้อมซิ่ง ถูกใจสายซิ่งนะคะ รถยนต์ในโฉมนี้นะคะ ของแต่งมีเพียบค่ะทุกท่าน แบบหล่อเลย กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็น มีเครื่องเสียง 12 นิ้วด้วยค่ะ ดังกระหึ่มนะคะ คัสซีสวย สีสันรอบคันก็เดิมๆบางๆนะคะ ไม่มีชนหนักค่ะ เอกสารมีให้ครบนะคะ ภาษีพรบยาวไปถึงปี 67 เลยนะคะ 179,000 บาทค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัยเป็น power เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ ตามรูปนะคะ ห้องเครื่อง ไล่ข้างมาพร้อมนะคะ รถคันนี้อยู่ที่พัทยาค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ สนใจยังไงติดต่อเข้าไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยค่ะ ไปดูตัวจริงกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด แอดมินก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ